อุ้ยน้องอยากจะมาหาด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ มิ้น มิ้นเทนคอยนะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียอยู่ที่ อิมแพค เมืองทองธานีนะคะ ที่ฮอห้ากับหกนะ เขามีงาน Smart Present Thailand International Dog Show สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ น้องน้องหมา น้องแมวเนี่ยเขามามาเที่ยวกับผู้ปกครองของเขานะ เยอะแยะในวันนี้นะคะ รวมไปถึงมีประกวดสุนัขสวยงาม แล้วก็มีสาระเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ปากแจ๋ว สิบ สายพันธุ์ งานจัด หกถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะ เอาเป็นว่านั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า มีค่าตั๋วเท่าไหร่นะเฮีย คนละ ยี่สิบบาท ไป
แต่เจ๊กำลังไปซื้อตั๋วนะครับ
นี่นะได้มาแล้วมิ้นกับเฮียคนละใบ อันนี้เป็นโวชัวของ Smart Heart มาเข้ากันค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะเก็บคนไว้ด้วยนะคะ น้ำก็ชวนกุมารนะคะอร่อยกับรสของเนื้อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้าง ร้านค้ากว่าสองร้อยห้าสิบ รายการเลยนะ
เพราะว่าเขาช่วยลดความสดใหม่จากธรรมชาติแถมไม่มีการผสมด้วยดร
เฮ้ย เธอวันนี้เขามีประกวดสุนัขสวยงามด้วยนะคะ
ดี โอ จี ก่อนจะไปของน้องเหมียวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูดร ดี โอ จี ของด้วยสำหรับตอนนี้ค่ะ โปรโมชั่นดีเขาเรามีสี่แถมหนึ่งนะค่ะนะคะคุณจะมี
เฮียงานเนี่ยเขาทั้งทั้งน้องหมาน้องแมวก็มาได้ทั้งคู่ใช่ปะ หรือว่าทั้งแค่น้องหมาเดียวอุ้ยมีมีแบบว่าหันแมวด้วยนะ อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยน้องอยากจะมาหาด้วยอ่ะ เออเธอเห็นไหมว่าน้องอยากเล่นกับหนู เธอดูดิน้องอยากเล่นกับหนู อ้าวเล่นแป๊บเดียวคนนี้บ้างคนนี้บ้างอุ้ยอุ้ยอยากเล่น อยากเล่นได้ใช่ไหมอุ้ยน่ารักน้องเอ็นดู น่ารักจังเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้งานก็เพิ่งเริ่มคือยังมีคนมาไม่เยอะเนาะ
ส่วนใหญ่เขาก็ไปทำ ใช่เลย
มากเลยอุ้ยน่ารักเธอถ่ายฉันกับน้องเนี่ย น้องจะสู้ใช่ไหม นางไม่สนใจเลยอ่ะ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ตัวนี้เห่าเก่งมาก เมื่อกี้เห่ากล้องด้วย เออ อันนะอันนะ จับได้ไหมคะ น่ารัก น่ารักอะเฮีย ชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่คะ ขวบครึ่ง ขวบครึ่ง ขวบครึ่งเองเถอะ ยังหนุ่มยังเด็กน้อย น่ารักอยู่เลยอะนะว่าแล้วทำไมถึงนางอัธยาศัยดี เออเออ นอนนอน โอ้เอนโด โอ้โอ้ยเธอดูดิโอ้ โอ้ โอ้ อุ้ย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  น่ารักจังเลย พร้อมพร้อมเล่น
พร้อมเล่นค่ะ
ชอบเล่น
เขาเป็นมิตรกับทุกคน
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเวนอมค่ะ
เวนอม
พี่มินนี่กับน้องเวนอมค่ะ
ตัวผู้ตัว
ตัวเมียทั้งคู่ค่ะ
โอ้
แต่ชื่อหน้าโหดร้ายค่ะ ไม่มองค่ะแต่เขาไม่กินขนมนะคะ
โอ้ย ชอบเลยดมกล้องด้วย ลาส ลาสกันใจแอนไซบีเรียน
ก็พันธุ์ที่ไทย
อืมอืมอืม ทั้งนำเข้าและเกิดในไทยกัน
ไม่ใช่
คนละบ้านไหม โอ้ยเธอดูน่ารักเหมือนตุ๊กตาที่หนูซื้อตอนเด็กๆมาเล่นอะ เล็กๆอย่างเงี้ยใส่ถ่านเหมือนนะ เคยเห็นไหม ตุ๊กตาหมาที่ตัวเล็กๆใส่ถ่านเหมือนมาก
ถามอะไรอยู่ถามได้นะครับพี่
แต่งตัวน่ารักมากเลย อ่านี่เธอดูน้องคนนี้นอนอยู่ เอ็นดู นอนน่ารักใช่ มีอะไรบ้าง กุ้ยช่าย มีน้ำน้ำอะไรนะหวังเราจีเธอบอก ผลไม้ หกสิบบาท
ของจริงตัวจริง น้องในกระเป๋าตัวจริงเสียงจริง โอ้โหโรยเขียวมองนะ เฮ้ยช่วยระวัง นั่นแหละ กระตือรือร้นกระตือรือร้น
กล้องหน่อยกลัวกล้องเหรอไม่กลัวนี่ มีกล้องฟ้าแหละกลัว ซองเนี่ยรับฟรีทันทีเลยสองซอง หนักไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเฮ้ยตกซองละไม่ถึงสิบบาทเลยนะ
ไม่ยอมน้องไม่ยอมจะไปแล้ว
คุณจะต้องจ่ายนั่นเองค่ะและนอกเหนือจากมีโปรตีนแล้วนะคะนอกจากนี้
งานที่ศิริกิติ์แล้วเจอน้องน้ำซุปตรงบูธอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายน้องน้ำซุป
ซุป
จำได้เลย
ซุปไหว้เร็วไหว้ไหว้ซุปไหว้เร็ว
มาเจอที่นี่เดี๋ยวจำได้ว่าน้อง
อ๋อจำได้
อ่าค่ะ
น้องพรน้องพร น้องพรน้องพร
นั่นนะ จำได้บอกแล้ว เป็นเกี่ยวกับอาหารบ้านให้น้อง อ่า ใครสนใจนะคะ
ศูนย์รับเลี้ยง
ใช่ มีน้องที่วีลแชร์ด้วยนะ นั่งวีลแชร์ด้วยเธอ ดูดิ มีน้องที่พิการด้วยกล่องรับบริจาคอาหารสิ่งของอุปกรณ์น้องหมานะคะ บริจาคได้รวมถึงรับใครสนใจอุปการะก็ติดต่อได้นะคะ ค่ะ
ถ้าทำบุญเล็กๆก็มีเงินสามร้อยช่วยยาวัคซีนเนี่ยครับขออนุญาตน้ำเกลือเช็ดขา ห้าร้อยจะช่วยเคสมะเร็ง
ช่วยอาค่าอาหาร ช่วยค่าอาหาร
คือว่าถ้า
ค่ะ
หรือเข้าไป อุปการะหรือว่าบริจาค เพิ่มเติมได้นะครับมีเจ้าภาพเก่า
เป็นที่อยู่ของน้องพันสามร้อยตัว ที่ราชบุรีนะคะ
มี
<laughs>
โอ้โห ธรรมดาเลยทีเดียว
มองหน้าหนูเยอะเลยอ่ะ
ของฟรีด้วยฉะนั้นนะคะคุณภาพระดับ
โอ
โอเค อันนี้ของคาจิโกะนะคะฝากแบรนด์ของเราไว้ด้วยนะคะส่วนถ้าเกิดว่า
้น่ารักมาก โอ้ยมีจิ๋วอยู่ในด้วย
ซื้อไปแล้วที่
น้องกระต่ายตอนแรกหนูนึกว่าตุ๊กตาโชว์
มีรูป หรือว่านะคะมีรูปของน้องแมว ถ้าไม่ได้พาตัวมาแค่
น้องเลียพื้นเธอ
นั่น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  น่ารักเชียว
น่าสงสาร
ดูท่านอนของเขาก่อน
ดาราประจำร้าน อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ทำไมน้องเหมือนขู่แฮ่แฮ่แฮ่ หันตูดให้ด้วยงั้นแหละ
อยากเล่นนะ เล่นเก่งมาก
สวยๆ คนนี้มองกล้องชัดเจน นี่เก่ง
เดี๋ยวก็มา ไม่ยอมกันเลย
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วหนึ่งวันนะคะ กับงานที่ Impact เมืองทองธานี Smart Heart Present International Dog Show นะคะเอยใครที่สนใจนะคะ มาเที่ยวที่นี่ก็ หกถึงเก้า กรกฎาคมนะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีจะมาได้ที่ฮอห้าและหกนะคะ สำหรับวันนี้มิ้นท์กับเฮียไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย